ถ้าวันนี้อัลลอฮ์ไม่รัก พี่น้องลองคิดสิครับว่าวันนี้เราจะกลับมาละหมาดได้หรือไม่ ถ้าอัลลอฮ์เอาเราตายตั้งแต่ตอนแรก ในวันที่เราทรยศอัลลอฮ์ พี่น้องจะมีวันนี้ไหมครับพี่น้องที่รัก ว่าอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮะและวันนี้ถ้าเจ้าจะนับเนียมัตความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ก็ต้องยาอัลลอฮ์บ่าวอัลลอฮ์นับไม่ได้เลยคนหนึ่งจนไม่มีสตังค์วันนี้กลายเป็นหัวหน้าวันนี้กลายเป็นนายจ้างเนี่ยมันอัลลอฮ์ยังไม่เท่ากับวันนี้กลับมาอยู่ศาสนาได้ พี่น้องดูวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ยังไง ผมบอกตัวเองและพี่น้องเสมอว่าเมื่อก่อนเราอยู่ที่ไหน เมื่อก่อนเราอยู่ยังไงเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะฟังเรื่องราวศาสนาเลย หลายต่อหลายเคส เราไปเจอวัยรุ่น เจอเยาวชนหรือเจอผู้ใหญ่ สิ่งหนึ่งที่พูด อัลฮัมดุลิลลาห์ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนขอบคุณครับอาจารย์ บอกขอบคุณเรื่องอะไรบ้างขอบคุณคลิปอาจารย์ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงขอบคุณการบรรยายอาจารย์ทำให้ผมคิดได้ ผมบอกกับพี่น้องผมไม่รู้จักท่านกูไม่รู้จักมึงกูไม่เคยพูดเพื่อให้มึงฟังด้วยซ้ำไม่อะไรเลยบางเป็นใครผมยังไม่รู้จักเลยแล้วบางฟังได้ยังไง วัลลอฮิ ไม่ใช่คนเดียวไม่เคยคิดจะฟังเรื่องราวศาสนาเล่นโทรศัพท์ไถไปไถมาพี่น้องที่รัก จู่ๆฟิตบรรยายขึ้น ฟังใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีบางคนร้องไห้ บางคนคิดได้ บางคนสำนึกได้ขอบคุณอาจารย์บอกไม่ต้องขอบคุณไม่ใช่ผม แต่ทั้งหมดอัลลอฮ์รู้หัวใจท่าน เราเป็นอัสบับแต่หัวใจจริงๆอัลลอฮ์ให้ถ้าวันนี้อัลลอฮ์ไม่รักพี่น้องลองคิดสิครับว่าวันนี้เราจะกลับมาละหมาดได้หรือไม่ ถ้าอัลลอฮ์เอาเราตายตั้งแต่ตอนแรกในวันที่เราทรยศอัลลอฮ์พี่น้องจะมีวันนี้ไหมครับพี่น้องที่รัก ว่าอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮะและวันนี้ถ้าเจ้าจะนับเนียมัตความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ ก็ต้องยาอัลลอฮ์บ่าวอัลลอฮ์นับไม่ได้เลยคนหนึ่งจนไม่มีสตังค์ วันนี้กลายเป็นหัวหน้าวันนี้กลายเป็นนายจ้างเนียมัตอัลลอฮ์ยังไม่เท่ากับวันนี้กลับมาอยู่ศาสนาได้เพราะอะไรพี่น้อง ความเมตตาอัลลอฮ์รอห์มะตุลลอฮิวาซิอะห์ ใจมาก อัลลอฮ์รออย่างเดียวเมื่อไรบ่าวอัลลอฮ์จะกลับมา เมื่อใดวันนี้บ่าวอัลลอฮ์จะกลับมาฉะนั้นอันดับแรกอัลลอฮ์บอกบ่าวทั้งหมด ตูบูอิลัลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงเตาบัตกลับมาหาอัลลอฮ์ ไม่ได้เรียกกาฟิรินอัยยูฮัลมุมินูนโอบรรดาผู้ที่อีมานแล้วทั้งหลายละอัลละกุมตุฟลิฮูน เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะ